ค่ะ
อ่ะไปครับไป
วันนี้เป็นการเปิดตัวแบบอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะคะหลังจากที่หลายคนรอโปรเจกต์นี้มานานมากเป็นไงบ้างคะคุณพร
เออผมตื่นเต้นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเสียงสั่นเลยเนี่ย
เออ
คือมันลุ้นมากครับ เพราะว่ามันทำจากแบบ จากที่เราไม่เคยรู้ไม่เห็นภาพมันก่อน เราเห็นภาพไปพร้อมๆกันทุกคน คือเราคุยกันเยอะมาก
อืม
ต้องบอกว่าที่นักแสดงบอกว่าเราทำการร่วมกันเราทำร่วมกันจริงๆนะ ไม่เคยมีอะไรที่เราไม่ถามกัน
อ่า อืม
แล้วก็ทีมบททีม production ทุกคนเหมือนแบบใส่สุดแรงแล้วอะแล้วจนวันนี้มันจะได้ฉายแล้วอะแบบ
อืม
มันตื้นตันนะครับ แล้วก็วันนี้เราเห็นภาพนี้แล้ว
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเราเราก็เราก็คาดหวังแหละว่าเราอยากได้รับการสนับสนุน ภาพยนตร์ไทย ซีรีส์ไทยแบบอยากให้ช่วยกันอ่ะเพราะเพราะเราจริงใจจริงๆ แล้ววันนี้เราเออขอบคุณมากมันมันก็ตื้นตันนะครับ
อ่าเออนักแสดงล่ะคะเห็นหน้าตาตัวเองอันนี้จะขึ้นไปอยู่จอใหญ่ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้ว
ก็ดีใจมากครับ คือคือเพราะว่าตั้งแต่ตอนถ่ายซีรีส์ KinnPorsche เนี่ย คือมันก็พาเราไปแบบไกลมากทั้งในไทยทั้งต่างประเทศอะไรเงี้ยณวันนี้มันมันเป็นหนัง เชื่อว่าทุกคนทั้งในไทยและต่างชาติก็ก็เฝ้ารอพร้อม support แล้วคิดว่าหนังมันทำให้เข้าถึงคนได้มากขึ้น เชื่อว่าเราจะมีความสุขไปด้วยกันเลย
เออ
พี่มา
ไม่ค่ะ
ดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเอ่อเด็กๆ เราเคยมีโอกาสได้ไปดูหนังไทย ที่โรงเรียนพาไปดู
อ๋อ
แล้วเราเห็นถึงว่าเอ้ยหนังไทยมันมี potential มันมีแบบนั่นนู่นนี่เยอะขนาดนี้เลย เราก็ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะ
อืม
แล้ววันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้มาเป็นนักแสดง ได้มาเล่นหนังที่เกี่ยวกับความเป็นไทยด้วยเนี่ย ผมรู้สึกตื่นเต้นและตื้นตันด้วยและมีความสุขพอมันจะใกล้ออกเนี่ยผมจะรู้สึก อืมตื่นเต้นแรงลีลักลีในใจอะซึ่งซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดี เพราะเราจะได้ส่งงานที่สร้างอย่างแรกทำให้คนมีความสุข อย่างที่สองคงเป็นแรงบันดาลใจเล็ก ๆ ให้น้องๆ หรือเด็กที่เด็กกว่าเราเนี่ยเขาเขาเห็นว่าหนังไทยก็ยังมี potential และมี potential มาก ผมก็ happy มากที่แมนสรวงจะได้เข้าฉายนะครับ
พี่ก่อนอ่ะพอมันเป็น boy love แล้วพอมันเป็นภาพยนตร์ฮะ
อืม
ภาพความเป็นภาพยนตร์มันจะเป็นยังไงฮะแล้วมันจะเป็นหนังพีเรียดด้วย
ผมอะอยากจะบอกก่อนว่าจริงๆอะอยากให้เราไม่ไม่จัดประเภทมันได้ไหม มันคือภาพยนตร์ที่ดีเรื่องหนึ่งจริงๆผมพูดแต่KinnPorsche แล้ว แต่ผมอะจะถูกบอกว่าไม่ได้ เราต้องจัดประเภทว่านี่คือซีรีส์วายแล้วผมก็จะคนที่ต่อสู้กับเรื่องแบบนี้บ่อยมากว่าซีรีส์ที่ดีคือซีรีส์ที่ดี หนังที่ดีคือหนังที่ดี
อ่า
แมนสรวงดูได้ทุกคน
อืม
ผมว่าจะไม่มีใครผิดหวังจากเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆกลุ่มที่ support เราหรือคนที่ไม่เคยดู ผมอยากให้ทุกคนไปดูมันคือภาพยนตร์ไทยที่ดีที่คนไทยควรภูมิใจ ผม
อย่างการอ่ะ
ผมบอกเลยว่า สิ่งที่ผมรู้สึกชัดเจนที่สุดเมื่อเมื่อคืนผมไปทำ music score ตัว final มา ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมภูมิใจความเป็นไทยในตัวผมมากขึ้นไปอีก
อืม
เมื่อย้อนกลับไปสมัยก่อนผมมีความรู้สึกแบบ เหมือนเด็กหลายๆคนที่รู้สึกแบบมันมันเป็นไทยแม่งไม่ work ว่ะอ่าอันนี้บอกตรงๆ
เออ
อืม
แต่ณวันนี้ผมภูมิใจผมรู้สึกว่ามันเห็นภาพมันมันมีโอกาสและมันมีพลังใหม่ๆเพราะว่าพอมันมีโซเชียลแน่นอนมีทั้งบวกและลบแต่ว่าโซเชียลอ่ะผลักดันตั้งแต่ KinnPorsche จนมาถึงวันนี้แล้วก็สื่อมวลชนทุกคนอันนี้ผมว่ามัน
อ่า
มันมันยิ่งใหญ่มากจนเรามีความหวังแล้วแหละก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ไปจำกัดตรงนั้นนะครับแต่
เออ
อ่า
รับรองว่าคนดูไม่ผิดหวังใครดูก็ได้เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่ง
อย่างการ present นะคะพี่ปอนเราเรา present ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้มองแค่ในตลาดไทยแล้วมันมีตลาดต่างประเทศด้วยที่เขาอาจจะเข้ามาดูแล้วเขาจะ
อ่า
get in กับ feel ของหนังไทยยังไงแค่ไหน
ผมบอกเลยว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากเพราะระหว่างนี้ที่เราพยายามเดินหน้าผลักดันหนังไปภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเมืองนอกเราโดนปัญหาเรื่องนี้เยอะปัญหาเรื่องของวัฒนธรรมที่ต่างกัน
อืม อืม
เขามองว่าความเป็นไทยลำเลิมเขาไม่เข้าใจ
อ่า
แต่ผมทำไมรู้สึกว่าเรายังดูหนังที่เป็นการแสดงของ ต่างชาติได้เลยผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วพลังจากในไทยเนี่ยแหละจะทำให้คนเขาเห็นและเขาจะรู้ว่าจริงๆลำไทยมันงดงามมากจริงๆ
อืม
เราจะไม่ต้องไปดูแค่ในการลำแก้บนหรือบนเรือสำราญอีกต่อไปอ่ะ
เออ เออ
คือในเรื่องนี้มันมันสวยงามและ
ครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องหลักของเรื่อง
อ่า
อืม
เรื่องหลักของเรื่องคือความสนุกความบันเทิงและความลุ้นเพราะมันเป็นสืบสวนสอบสวนเนาะแต่ภายใต้สิ่งเหล่านี้มันมีความงดงามและประณีตแบบไทยและแน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดคนไทยอ่ะผมว่าทุกคนตรงนี้เหมือนกันหมดคนไทยเป็นคนม่วน
อืม อืม
ตามคนสนุกเราชอบความสนุก
เออ
อ่า
เรื่องนี้มีครบ
เอออย่างอืม
เรา เรามีโอกาสเอาหนังเรื่องนี้ไปต่างประเทศบ้างแล้ว
ใช่ครับ
ไปฉายที่จีนมาแล้วใช่ไหมคะที่แรก
โอกาสแล้วเราเราความตั้งใจของเราอยากใช้เรื่องนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเรา มัน
คำนี้ผมขอย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์สำคัญมากคือจริงๆที่ผ่านมารัฐบาลจะพูดบ่อย
อ่า
หรือคนลงข่าวบ่อยว่าซีรีส์วายที่เราพูดกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่ KinnPorsche หลายหลายเรื่องทำได้แต่เราไม่ได้รับการสนับสนุนณวันนี้เริ่มแล้วผมได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนิดนึงแล้วแต่สิ่งที่อยากได้จริงๆคืออยากได้จากคนไทยด้วยกันนี่แหละครับซึ่งต้องเลิกแบ่งประเภทก่อนว่านี่คือนักแสดงจากวายจะเล่นได้ไม่ได้
อืม อ่า
เฮ้ยเขาคือนักแสดงที่ดีไปดูได้เลยว่า acting แบบนี้คือดี
อืม
เราเราให้หลายๆชาติที่เป็นคณะกรรมการดูหรือคนที่ตรวจสอบภาพยนตร์เรื่องนี้ดูทุกคนชมหมดเลยว่าเป็นการแสดงที่ดีผมเลยบอกว่า support กันเถอะเริ่มจากในบ้านเราก่อนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืม
ถูกไหมครับพอคุณไปดูแล้วบอกต่อนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์ต่างชาติเดี๋ยวนี้เขาเขาตามดูแหละว่าพวกเราพูดว่าอะไร
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันได้อยากอยากให้ช่วยกันตรงนี้ครับ
มันมีมีโอกาสเยอะไหมฮะถ้าจากที่เราไปสัมผัสมาที่เราได้มีโอกาสสัมผัส
ในพระ
เยอะมากครับเยอะ
มีข่าว
เออ
ผมว่าน่าจะเป็นครั้งที่ที่ได้รับการสนับสนุนเยอะที่สุดแล้วแต่อย่างที่บอกว่าผมเลือกทางหนังยาก
เออ อ่ะ
ถ้าจะเอาง่ายผมต้องทำหนังตลกหนังผี
เออ
หนังรัก rom-com คน ไทยถนัดมากแต่ว่าผมเลือกทางยากเพราะผมรู้สึกว่า
mass mass ไปเลย
ถ้าไม่ทำครั้งนี้คงไม่มีใครทำแล้วเพราะคนในวงการนาฏศิลป์ท้อใจกันหมดแล้วคนทำหนังไทยก็ท้อใจเพราะว่ามันไม่ทำเงิน
อืม
และคนเริ่มไม่ลงทุน
อืม
คือลงทุนก็ ก็เสี่ยงอะมันไม่มีใครกล้าลงทุนเท่าที่เราทำนะวันนี้แต่ผมเชื่อว่ามันมันมีพื้นที่นี้อยู่แล้วมันน่าจะจุดพลังให้หลายคนลุกขึ้นกล้ามาแบบ
อ่ะ
ลงทุนในการทำหนังซึ่งไม่ใช่แค่ในเรื่องของการผลิตอะเรื่องของสวัสดิภาพคนกองที่ผมบอกว่าทุกคนตรงนี้สัมผัสได้เรื่องสวัสดิภาพการทำงานในวงการบันเทิงเนาะ
อ่ะ อืมใน part ของ
ครับ
Outbound อย่างเงี้ยค่ะที่เราเอาหนังออกไปมีประเทศไหนแล้วบ้างที่ได้ชมหรือว่าได้ดูตัวอย่างแล้วเขาสนใจ
ตอนนี้เอ่อแน่ๆก็คือทั้งลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามเราไปแน่นอนครับที่เหลือเนี่ยเขาก็รอหลายๆท่านเขารอตัว final จากผม
อ่า
ซึ่งผมอะยังไม่ final สักที
เออ
คือต้องบอกก่อนว่ามัน มันเป็นงาน craft มากครับดนตรีทุกชิ้นแม้กระทั่งดนตรีที่ได้ยินในงานเป็น
เออ
sound walk in ที่ได้ยินเนี่ยเราเราให้พิซซ่าทฤษฎีนะพัทลุงเป็นคนทำคือทุกอย่างทุก
อ๋อ
element เราเราคิดเยอะอะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงวันฉายผมอยากให้มันเป็น
อืม
best version ก่อนเพราะฉะนั้นผมผมรอได้
อ่า
ผมเชื่อว่าถ้าเขาได้เห็นแล้วคนไทย
อืม
support กันอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะมาณวันนี้มันยังต่ำมาห้าหกประเทศเราไปแน่นอน
อ่า
แสดงว่า edit ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าโรงจริง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ยังอยู่ในกระบวนการ
ใช่ครับคือจริงๆตอนนี้จะปล่อยเลยก็ได้แต่ผมว่าทุกคนอ่ะเขาไม่ปล่อยกันด้วยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอ่ะทีมทุกคนบอกว่าโอกาสเนี้ยจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาก็ได้เขาอยากใส่ที่สุดก่อนเขาขอทำเต็มที่สุดก่อนผมเลยเปิดพื้นที่ให้ให้มันเป็นงานที่
อืม เออ
วันหนึ่งเราย้อนกลับมาอีกกี่ปีเราก็จะภูมิใจในความเป็นไทยนี้อะ
อืมในการพุ่งเป้าไปที่ทางส่วนของภาครัฐอะค่ะพี่ปอนที่เราพุ่งไปที่กระทรวงวัดเลยอันนี้คืออะไรเล็งเห็นแล้วว่า จะต้องกระทรวงนี้แหละต้องเข้ามาสนับสนุน support เรา
เขาว่าผมว่าหนังผมเป็นหนังวัฒนธรรม นำเสนอได้เนียนที่สุดอันนี้ผมไม่ได้พูดเองตอนที่ผมเข้าไปนำเสนอไปแข่งขันเนี่ยคณะกรรมการพูดว่าคุณเป็นคนที่ทำวัฒนธรรมไทยได้เนียนมากคือมันสอดแทรกไว้ได้เนียนมากซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใน สังคมวงการบันเทิงต่างชาติแล้วแต่พอวันนี้พอเราทำได้แน่นอนผมคิดว่า
อืม
ผมกล้าพูดเลยว่าวันนั้นถ้าไม่สนับสนุนผมงง
อืม
อ่ะผมพูดเลยว่าถ้าไม่สนับสนุนผมเนี่ยผมงงผมต้องตั้งคำถามว่าทำไม
เออ เออ
อ่ะแต่สุดท้าย
เอ้น้องๆข้างๆไม่เก็บอาการนะคะน้องๆไม่เก็บอาการนะคะ
คือเขารู้ว่าผมจริงจังเรื่องนี้คือ
เออ
คือต้องบอกว่าหลายๆคนบอกว่าเราต้องมีปัญหากระทรวงวัดแน่เลย
พี่บอลมองกลางมองกล้อง
มองมองกลางอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องคุยกับผมคุยกับกล้อง
โอเคครับ อยากคุยด้วย
เออ eye contact eye contact อ่ะต่อได้เลยค่ะพี่ปอน
โอเคก็ คือผมรู้สึกว่าถ้าทำหนังขนาดนี้แล้วกระทรวงวัดไม่ support นี่ผมงงอ่ะ
อืม
ผมต้องตั้งคำถามมากๆแล้วผมว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอ่ะสื่อมวลชนแฟนๆตั้งคำถามซึ่ง อย่างที่บอกว่ามันเป็นครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความหวังกับประเทศแล้วแบบเฮ้ยเราได้รับการสนับสนุนจริงๆแบบแฟร์ไม่มี
อ่า
connection ทั้งสิ้นไม่มีใต้โต๊ะไม่มีอะไรนี่คือแฟร์หมดตรวจสอบได้หมดแล้วเราแบบมีพลังเหมือนมีผู้ใหญ่ดันหลังอะฮะมันก็ เราเดินลำพังไม่ได้เนอะเราต้องได้รับการร่วมมือจากทุกท่านซึ่งตอนนี้ภาครัฐก็ก็ใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างจริงๆแล้วเขาเนี่ยพูดได้เลย
ค่ะ เออ เราเราเข้าเราเข้าไป pitching ยังไงพี่ปอนเพราะว่าก่อนอันนี้มันไม่เคยมีหนังเรื่องไหนที่แบบภาครัฐเข้ามาสนับสนุนจริงจัง
เออแต่ เออใช่
มีเขามีโครงการนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ต่อเขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าภาพยนตร์เหล่านั้นอาจจะไม่ได้
อ๋อ
ไม่ถูก สนใจเท่านี้แต่ของผมเนี่ยคือเริ่มจากตอนแรกผมเข้าไปต้องการแบบว่าเวลาเราพาหนังไปเนี่ยสมมติว่าเป็น
ค่ะ อืม
government ต่อ government คือรัฐบาลต่อรัฐบาลแต่ละประเทศมันจะง่ายกว่า
อืม อืม
ผมคิดอย่างนั้นเองผมเลยเข้าไปเล่าเล่าเล่าให้ฟังจนมารู้ว่าเขามีโครงการนี้ผมก็ไปนำเสนอยื่นเอกสารประมูลไปยื่นต่อคิว
อืม
present ทำทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ประกาศผลออกมาวันนั้นเลยดีใจมากเหมือนแบบคือผมไม่ได้เอนทานเนอะอันนั้นความรู้สึกเหมือนเอ็นติดอ่ะ
เออ
เราคือเรายืนยันเลยว่าเราไปตามขั้นตอน
พี่ก่อน ตามช่องทาง
ขั้นตอน
ไม่มีเส้น
ปกติ
ทุกอย่างตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ผมมั่นใจมากว่าผมไม่เคยโกงใครแล้ว
สายอะไร
ไม่มีช่องทางพิเศษที่เขากล้าทำตั้งตั้งคำถามกัน
ก็ไม่ชอบคนโกง ไม่มีไม่มี
เอ๊ะเราเราแถลงแมนสรวงจริงๆใช่ไหมครับ
แน่จริงจริงจริงค่ะจริง
จริงๆใช่ไหม
จริงๆไม่ผมผมกล้ายืนยันคือคือมันก็ตลกคือผมเคยไปอ่านคอมเมนต์ผมเชื่อว่าหลายคนตรงนี้ก็ไปอ่านว่าที่เขามาแบบเอ้ยเหมือนจัดวางให้อะไร
เกี่ยวกับหนัง
คือเอาเวลาไปทำคอนเทนต์ดีๆดีกว่าเอาเวลาไปทำสิ่งดีๆแล้วก็สร้างมันดีกว่าอย่าเพิ่งมาแบบทำลายกันเองเลยคือผมรู้สึกว่าคุณตรวจสอบผมสิ
อ่า
อืม
ผมแฟร์ที่สุดแล้วผมคนพูดตรงที่สุดแล้วผมเลยกลัวการออกสื่อจริงๆแล้วผมกลัวว่าผมจะไปพูดพาดพิงใครแต่ว่า
เออ
คือผมอ่านแล้วผมกลับรู้สึกแย่กับ อย่างที่บอกว่าคุณจะอยู่ในวงการมานานอะไรอ่ะอย่ามีอีโก้เลยอีโก้มันไม่ทำให้ประเทศมันไปไหนอ่ะ
Information ของการโครงการนี้พี่พี่ปอนพอให้เป็นความรู้ของคนดูหรือคนเสพข่าวได้ไหมฮะว่ามันเป็นโครงการอะไรยังไงที่ทางกระทรวงเขามีอยู่อะฮะ
โอเค ดูนะนะครับตรงนี้คือ Content Thailand กระทรวงวัฒนธรรมแปลว่าภาพยนตร์ที่สามารถถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลกได้
อืม
คุณนำเสนอได้เลยทุกปีเขาจะมี budget จะมากจะน้อยต้องขึ้นอยู่กับภาครัฐจัดสรรไปเนาะจริงๆภาครัฐก็พยายามเล็งเห็นละมั้งคือผมไม่บอกรัฐบาลไหนนะผมแยกออกว่าที่เป็นงานของกระทรวงไม่ได้มี
อืม
ผู้ใหญ่ท่านใดเหนือกระทรวงมาสั่งอันนี้เป็นทีมงานกระทรวงทั้งนั้นมีคณะกรรมการชัดเจนเขาพร้อมอยู่แล้วที่สนับสนุนคุณต้องเอาโปรเจกต์ไปเสนอเขา
อืม
ซึ่งของผมเนี่ยไปในวันที่ผมทำเสร็จแล้วก็จริงแต่ในการที่ทำภาพยนตร์นำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปต่างประเทศมันต้องใช้เงินนะครับ
อืม
เขาไม่ได้จ่ายคุณ
อืม
เราต้องจ่ายเองค่าเดินทางค่านู่นค่านี่แม้กระทั่งค่าบางครั้งเอาหนังไปฉายเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าการันตีเองมันไม่ใช่ว่าเขาจะจ่ายคุณ
เออ เออ เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกก่อนว่าภาพยนตร์ไทยไม่ได้ popular ขนาดนั้นณวันนี้ เนาะที่คนพร้อมจะโยนเงินใส่คุณแล้วไปเถอะไม่ใช่
เออแล้ว
แต่ว่าเนี่ยเราเราพอเราเราเอาตรงนั้นนั่นแหละมาพาพวกเราไปให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้จะมองว่าเป็นการสนับสนุนยังไงฮะในเมื่อเรายังต้องควักเงินในส่วน budget อาจเป็นก้อนใหญ่ด้วยซ้ำในการเดินทางตระเวนไปทั่วโลกอย่างเงี้ยพี่ปอน
บอกว่าจริงๆว่าจะได้ห้าบาทสิบบาทอะแค่มีบอกว่าเขาเห็นว่าเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆในในนามของภาครัฐผมก็ภูมิใจแล้วและคือเขาไม่มาค้านวัฒนธรรมที่นอกขนบที่เราทำในเรื่องอะ
อ่าอ่า
ผมดีใจแล้วซึ่งเขาไม่ค้านเลย
อ่า
เขาไม่ตั้งคำถามและไม่ว่าอะไรผมเลย
อืม
พี่
การ
อ๋อต้อง
ปอนมีแผนจะไป
การที่นำลงพระ
มองกล้อง
เทศกาลที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยบอกหรือยัง
คือจริงคุยกันอยู่ครับเรื่องเทศกาลหนังอย่างที่บอกผมว่าไม่ค่อยมีเอ่อไม่ค่อยมีโน้ตฮาวเรื่องนี้มากผมก็พยายามแหละก็ได้
เรื่องกลับมาแล้ว
N Picture มาช่วยหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนมาช่วยเราก็เราก็อยากจะผลักดันไปให้ไกลที่สุดจริงๆตอนนี้เลสซีก็น่าจะได้ไปคือตลาดอาหรับน่าสนใจมาก
เออ
คือเราเคยไปมาเราแบบเราตื่นเต้นมากนะตอนไปแบบเฮ้ยจริงๆคนอาหรับก็เป็นคนชาติหนึ่งที่สนุกเราก็อยากจะไป
เออ
พี่ป้องขอกลับมาอีกนิดนึงการนำไปพิชิตกับกระทรวงวัฒน์น่ะ เขาเขามี edit เราไหมเรื่องที่เรานำไปเสนอเพราะเขาหลายคนของเราเวลานำเสนอกระทรวงวัฒน์แล้วมันจะมีกรอบของกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ทำได้อะไรหรือทำไม่ได้
ไม่มีเลยครับ โอเคตอนแรกผมก็คิดเหมือนทุกคนแหละผมก็กลัว เออผมอ่านใน Twitter ผมก็ ต้องทะเลาะกับเขาแน่เลยตอนนั้นผมคิดในใจว่าผมบอกมายโปทุกคนว่าเดี๋ยวกูตัดชุดไทยรอสู้เลย คือผมคิดว่าต้องสู้เพราะว่าวัฒนธรรมมันไม่ควรเก่าจนหายไปอ่ะถ้าเกิดจะมายึดติดกันอยู่ไม่มีใครสนใจแล้ว
เออ อืม
โชคดีมากที่ผมไปไม่มีเลยไม่มีผู้ใหญ่ที่มาพูดว่าทำนู่นไม่ได้ทำนี้ไม่ได้มีแต่ผมบอกว่า คุณ ทำได้เนียนมาก
อืม
แล้วบอกว่าคาดหวังนะว่าจะจะประสบความสำเร็จเพราะว่าวัฒนธรรมไทยมันจะได้ถูกแบบ เข้าไปในใจเด็กๆรุ่นใหม่ที่ลืมกันไปแล้วอะคุณรู้จักนาฏศิลป์นะคุณรู้ลึกขนาดไหนถูกไหมไม่มีแต่อันเนี้ยมันทำให้คนกลับมาสนใจมากขึ้นผมเลยแบบอยากจะเพิ่มด้วยว่าใส่ชุดไทยไปดูหนังกันนะครับเราลองดูเราสร้างบรรยากาศแบบนี้กันอีกที
อืม เออ
พี่ปอนใส่อะไรเข้าไปบ้างครับในหนังเรื่องนี้สำหรับวัฒนธรรมไทย
เอ่อผมว่าจริงๆมันเป็นรากเหง้าของคนไทยทุกคนผมว่าตรงเนี้ยคนไทยคำว่าไทยแท้วัดไม่ได้หรอกแต่ไทยจริงๆข้างในอ่ะเราเป็นแบบไหนเราโอบอ้อมอารีเราคนรักสนุกเราคนประณีตเราเป็นคนที่เข้าใจไม่ยากแต่ก็เข้าใจไม่ง่าย
อืม
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ครบรสมันเหมือนแบบ และบังเอิญบังเอิญด้วยที่ตอนนี้มันเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองอย่างมากผมบอกเลยว่าใครที่ไปดูออกมาจะรู้สึกแบบ ต้องมีอะไรเกี่ยวกับบ้านเมืองมาได้พูดถึงมันเข้าเหลือเกินอ่ะมันมันคงเป็น เป็นเรื่องบังเอิญที่ที่น่าสนใจ
ค่ะ อันใน part ของด่านหินบ้างขอถามนักแสดงนะคะมุมมองของเรื่องเซ็นเซอร์เรามีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรไหมคะเพราะว่าคนวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ส่วนใหญ่จะเจอเรื่องปัญหาเซ็นเซอร์ที่อาจจะแบบ
ครับ
ไม่เข้าใจเขาว่าเขาจะเซ็นเซอร์ตรงนี้ทำไมอะไรเงี้ย
อย่างที่พี่ปอนบอกว่าหนังเราดูได้ทุกคนและทุกชาติ นั่นหมายความว่าเรื่องเซ็นเซอร์อันนั้นคือ ตัดออกไปเลยเพราะว่าทุกอย่างเราทางทีมเรา
อืม
research มาครบแล้ว คิดมาดีแล้วว่าอะไรที่เหมาะหรือควรที่มันจะเกิดยุคนั้น แล้วถ้าประยุกต์เข้าไปมันจะเหมาะสมเลย
อ่าก็
ผมผมขอเสริมตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ่า
คือสมมุติคือตอนนี้เอาจริงผมยังไม่ได้ส่งเซ็นเซอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมยังตัดไม่เสร็จ
อ่า อ๋อ
อ่า
ขนลุกเลยนะพี่ปอน
เออแต่ผมไม่ผมไม่ค่อยกลัวผมมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหา
อืม
ผมว่าอันเนี้ย ไม่น่าจะเป็นผมที่เหนื่อย
อ่าอาจจะ
อ่า
<laughs> น่าจะต้องคนไปถูกตั้งคำถามกับกองเซ็นเซอร์มากกว่าซึ่งผมว่าไม่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้ครับแล้วก็
เออ
เดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มเนาะ
อืม
คือมันมีช่องทางอื่นๆนะคุณไปตัดอันนี้เขาก็เห็นอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นผมว่าเปิดใจกันเถอะครับลดอคติทุกคน
อ่า เออเออ
ฝากด้วยนะ
พี่หมายพี่หมายต้องฝึกหนักมากเรื่องนี้ในการที่จะเป็นนักแสดงตัวตัวละครตัวนี้ออกมาให้ได้เป็นไงบ้างครับ
พี่มายหรือโป
เออเออโบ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 
อโป อ๋ออโปก็ ก็ก็ฝึกรำกับกับอาจารย์ที่ที่ที่เขาได้ยกย่องว่า เก่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เราก็พยายามจะถ่ายทอดออกมาให้ ให้เข้าถึงในใจคนไทยทุกคนได้อย่างเต็มที่แล้วก็เข้าถึงใจของแฟนๆทั่วโลก ต่อให้จะไม่ใช่แฟนๆก็อยากให้เปิดใจดูเพราะว่าคือโปเชื่อว่าชาติไหนที่โดดเด่นเรื่องวัฒนธรรมศิลปะเนี่ยมันจะคือประเทศที่ค่อนข้างเจริญแล้ว คือเราอยากให้ประเทศไทยเจริญแล้วในมุมนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อื อืมอ่ะ
จริงๆขอขอเสริมนิดนึงให้โปพูด
ค่ะ
การรำมันยากลำบากมากขนาดไหนที่แบบคืออ่ะผมขอบอกก่อนว่าเวลาคนดังแล้วเบอร์นี้
เออ
เขาจะเลือกไปทำอะไรสบายๆนะรับอีเวนต์ได้เงินเยอะๆแต่เนี้ยฝึกกันแปดเดือนเก้าเดือนน่ะเหนื่อยขนาดไหนอ่ะผมถามให้
เออ อืม
คือ คือผมเหนื่อยกับกับทุก process มาก เพราะว่ามันต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลยแล้วบทมันก็ต้องย้อนกลับไป
ค่ะ
มันก็ต้องมานั่งตีความทำการบ้านกันก่อนที่จะไปถ่ายทุกครั้ง
อืม
แล้วช่วงนั้นเราเราดันทัวร์ KinnPorsche อยู่ด้วย มันเลยทำให้แบบ process การรับงานเนี้ยมันหรือหรือการทำงานถ่ายหนังแมนสรวงเนี่ยมันค่อนข้างยาก แต่ว่าทุกอย่างในการรับงานทั้งหมดเนี่ยคือโปกับทีม Be On Cloud อ่ะก็ก็ happy ที่มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น เพราะว่าคือโปเป็นคนซีเรียสเรื่องการรับงานมากมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยงั้นวันนี้โปโตขึ้นโปก็อยาก เลือกเลือกรับงานที่โปรู้สึกว่าโปมีความสุขกับมัน
อืม
คือต่อให้มันมันจะไม่ได้งานเยอะมากหรือว่าแบบทำงานแบบโหเช้าครับแบบทุกวันเงี้ยแต่โปรู้สึกว่าทุกงานที่โปเลือกอ่ะโปจะภูมิใจแล้วถ้าวันนี้โปตายไปโปก็จะมีความสุข
อืมอ่ะวันที่ไปพัดหนักๆนะฮะให้ทุกคนเลยบอกนิดหนึ่งว่าทำไมคนไทยต้องไปดูหนังแมนสรวงคะทุกคนเลยอ่ะพี่ต๋องพี่บาสพูดบ้าง
ต๋องก่อนต๋องก่อนให้ต๋อง
ของตองตองมองว่าคือหลายคนพูดไปเกือบหมดละตองพูดฝั่งของตองก่อนดีกว่าตองพูดแทนทีมทุกคนแล้วกันว่าวันนี้เราไม่ได้แค่พยายามจะจุดกระแสของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยแต่เราพยายามที่จะ expand ไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่ภาพยนตร์มันฉายออกไปแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เรามีการ collab กับทรงวาดก็ตามอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเครื่องประดับการแต่งกายอาหารทุกอย่างมันจะได้ถูกการจุดกระแสต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การขายวัฒนธรรมไทยแต่มันคือขายสิ่งที่มันแวดล้อมอยู่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องภายในนั้นและผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะได้รับอิทธิพลที่ดีมากได้รับการตอบรับจากคนดูทุกคนที่อ่ะ
อืม
มาสานต่อกิจกรรมต่างๆและบอกต่อว่ามีอะไรที่ดีบ้างจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ใช่ อืม
อืมพี่บาสครับ
ก็ถ้าพูดในมุมผมคำว่า soft power เรา export ใช่ไหมครับ คนมักจะคิดในมุม export
อืม
แต่ว่าของผมเนี่ยเขาอยากให้คนไทยได้กินข้าวอร่อยด้วยเปรียบเทียบเป็นข้าวคือเราส่งออกข้าวที่ดี
อ่า อ่า
เราผลิตข้าวที่ดีด้วยเราก็ต้องอยากให้คนใกล้ๆตัวเรา
อ่า
ได้กินข้าวที่ดีมันหนังเรื่องนี้ครับผมมองว่าเป็นงาน
เออ
craft งานหนึ่งที่ คนไทยได้ดูจะเด็กผู้ใหญ่ดูแล้วจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นไทยเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์และที่สำคัญได้ความบันเทิงในเวลาเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดคือถ้าพาตัวเองหรือคนที่เรารักไปดูในโรงหนังเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ผมมองว่าห้าปีสิบปียี่สิบปีเราจะพูดถึง moment นี้ได้
อืม
ก็อยากให้ไป collect moment ฉวยโอกาส moment ตรงนี้มีความสุขด้วยกันครับ
ต่อเลยครับ อ่ะพี่บาสบ้างพี่บาสบ้างพี่บาสบ้าง
อ้าวผมใช่ไหมครับ ก็อยากให้ทุกคนไปดูในโรงครับ เพราะว่าหนังต้องบอกว่าหนังภาพยนตร์มันก็ถูกสร้างมาเพื่อรองรับ sound ต่างๆในโรงภาพยนตร์เนาะทุกคนก็จะได้รับ sound ประสบการณ์ต่างๆภายในโรงภาพยนตร์เนี่ยอยากให้เข้าไปดูจริงๆ แล้วก็ เชื่อว่าหลาย ๆ อย่างในหนังอาจจะทำให้คุณฉุกคิดได้ว่าความเป็นมนุษย์มันคืออะไรครับผมประมาณนั้น
อืมอืม
คือโป
วันที่เท่าไหร่คะวันที่เท่าไหร่
คือวันวันที่ยี่สิบสี่สิงหาครับคือโปอยู่ในวงการ
เอ่อ
การแสดงมานานมากซึ่งโปก็เห็นหลายๆคนหรือแม้กระทั่งนักนักข่าวเองคืออุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันเหนื่อยแล้วมันจะมีคนทั้งที่ยอมรับและไม่ยอมรับซึ่งซึ่งณวันนี้เราพยายามทำแมนสรวงขึ้นมาแล้วสร้างมาตรฐานใหม่ๆในในการทำงานสิบสองชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยหรือทุกคนเท่าเทียมกันเพื่อให้เพื่อให้ทุกคนทุกวงการในประเทศไทยเห็นว่า
อืม
มันมันยังมีความหวังอยู่แล้วมันแล้วมันเป็นไปได้นะคือมันยังมีความพยายามเกิดขึ้นอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนไป อุดหนุนกันแล้วก็บอกต่อเพราะว่าโปเชื่อว่าการตลาดที่ดีที่สุดมันคือการที่เขารับประสบการณ์ตรงแล้วเขามาบอกต่อมันมันไม่ใช่การขายอย่างดีเยี่ยม
อืม
ค่ะ
แต่มันคือการที่เขาเสพจริงๆแล้วเขาเอามาบอกต่อแล้วเสร็จปั๊บเชื่อว่าเขามีเพื่อนๆต่างชาติแน่นอนแล้วมันจะกระจายออกไปแล้วบวกกับโซเชียลที่มันทรงพลังเหลือเกินเนี่ยที่มันส่งไปถึงทั่วโลกอ่ะเชื่อว่าพวกเขาจะเห็นแล้วเขาจะ
อืม อืม
มาที่ประเทศไทย
อืมเราไม่อยากให้มันเป็นกระแสเราอยากให้มันเป็นปากต่อปากมากกว่าว่ามันดี
ก็ทุกทางที่ทำได้ครับ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นของเรื่องค่ายบ้างนะคะพี่ปอนขออนุญาตนะคะ
ครับผม
พี่ต้องขออนุญาต
อ่ะแล้ว
อันนี้อันนี้คือจะเข้าเรื่องจริงๆแล้วใช่
ประเด็นทั้ง
ใช่
ไหม
ใช่ค่ะ
ครับเลยไม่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 
ไม่เมื่อกี้ก็เอาด้วย ทั้งหมดทั้งมวลพี่ปอนที่ผ่านมายังไม่เคยยังไม่ได้เคลียร์
กระแสเรื่องหนึ่งที่มันมาพร้อมกับแมนสรวงเลยอ่ะกระแสเออ
ยังไม่ได้เคลียร์
โอเค
กระแสดราม่าในค่ายเป็นไงบ้างพี่ปอน
เอ่อ ผมจะบอกว่าในชีวิตผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะเจอ
อืม
ผมเป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่อบอุ่น เอ่อครอบครัวผมเคยลำบากแต่ว่าเรารักกันมาก
อืม
เราอบอุ่นเราเชื่อว่าความรักมันจะนำพาไปทุกที่ที่ไม่เคยไปและชนะทุกอย่างผมพาครอบครัวกลับมาอยู่ในจุดที่ ทุกคนมีความสุขและภูมิใจพอตอนผมทำ KinnPorsche ตอนแรกผมเข้ามาเพราะมายผมรักเพื่อนคนนี้มาก
อืม
ทุกคนคงเห็นผมรักมากแล้วผมเป็นคนที่รักใครแล้วรักชัดเจน แล้วเราก็เริ่มได้รักคนมากขึ้นเรื่อยๆเราก็พาทุกคนไปใช้ความรักนั่นแหละเพราะว่าถ้าใช้แหล่งรายได้หรือว่ารายรับผมผมไม่ได้สะเทือนอยู่แล้วอะ
อืม อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตผมอะแต่ว่าพอใช้ความรักที่แบบคนรอบตัวมันมันทำให้ผมพาไปอีกพาไปอีกมันก็เกิดปรากฏการณ์ KinnPorsche เนอะอย่างที่เห็น แต่ เอ่อพอมันเป็นครอบครัวแน่นอนการบริหารธุรกิจแบบครอบครัวผมก็เรียนรู้แล้วว่า มันไม่ได้ work
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ work จริงแฟนๆหลายๆคนก็เคยเตือนแต่ตอนนั้น เอาง่ายๆความรักผมก็เต็มที่อะนะผมเป็นคนเต็มที่กับความรักทุกครั้งมันก็เลย
ค่ะ
ก็ก็เจ็บเหมือนกัน
อืม
ก็ยอมรับว่าเจ็บแล้วก็รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผมก็จัดการอะไรไม่ได้คือผม
อืม
ผมคิดว่าตัวเองไม่ควรอยู่ใน public ในตอนนู้นเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนพูดตรง
อืม อืม
แต่เสร็จพอผ่านมาผมกลับรู้สึกว่าเออเราเราเรียนรู้กับมันอะเราเข้าใจแล้วก็ ยอมรับมันกับสิ่งที่เราอาจจะพลาดหรือไม่พลาดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่พลาดคือผมรักทุกคนจริงๆจากใจนะตอนนั้นเพราะฉะนั้นผมปกป้องทุกฝ่ายที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมทำได้แต่ณวันนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเติบโตในทางของตัวเอง
อืม
ทุกคนทุกคนตรงนี้ด้วยแม้กระทั่งแฟนๆหรือว่าน้องๆเขาทุกคนได้รับบทเรียนที่สุดแสนจะเจ็บปวดจากสิ่งเหล่านั้นแล้วแล้วผมก็คือคนหนึ่งที่ที่ผมรู้ว่าผมปรับตัวเองขึ้นเยอะแล้วก็พร้อมที่จะไปต่อกับกับการทำงานในวงการนี้ไม่ใช่เพราะตัวผมเองผมยังมีความรักแบบครอบครัวอยู่แต่ครอบครัวผมคงต้องเลือก และก็ ระวังมากขึ้นแล้วก็ใช้สติมากขึ้น
อืมเปลี่ยนการรูปแบบการบริหารไปไหมคะพี่ปอนเปลี่ยนเป็นยังไงจาก
เปลี่ยนครับ
part ครอบครัวเราไม่เอาเป็นธุรกิจเลยหรือยังไงครับ
เอ่อไม่ครับครอบครัวผมยังมีอยู่แต่ครอบครัวผมเล็กลงนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างอย่าเรียกว่าธุรกิจเลยเรียกว่า
อ่า
professional มากขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าเรามีทีมมีอะไรมาอย่าง
อืม
part ของการดูแลแฟนคลับผมผมก็รู้สึกผิด
อืม
คือพอมันใหญ่โตมากต้องบอกว่าผมกำกับด้วยผมอะไรผมไม่ได้เป็นแบบเจ้าของค่ายเหมือนที่ที่ทุกคนเคยเห็นนะผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้ผมต้องลงไปทำงานอะไรเงี้ยมันทำให้
อ่า
part ที่บริหารแฟนคลับตอนนั้นผมว่าผมยังไม่แข็งแรงพอผมมีแต่ไอเดียแต่พอพอลงไป
อืม
operation อาจจะยังแบบ ทำให้แฟนคลับหลายคนเขารู้สึกแบบ fail บ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็ยกเซตใหม่เอาทีมมาพยายามปรับเปลี่ยนอย่างรุนแรงซึ่งต้องขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดการแบบ
เติบโต
เติบโตและปรับเปลี่ยนองค์กรครั้งยิ่งใหญ่แล้วผมก็รู้แล้วว่าผมควรจะจะใช้ใจเต็มที่ประมาณตรงไหนเพื่อให้ไม่มีใครต้องเจ็บปวดใช้คำนี้ดีกว่า
อืม อืม ก็คือเดินไปข้างหน้าด้วยเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาด้วยแล้วก็เดินไปข้างหน้าเพื่อที่ให้มันดีขึ้นถูกไหมพี่ปอน
ปัญหาถูกแก้มาได้อย่างดีมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ Be On Cloud แข็งแกร่งที่สุดอะเรื่องเอ่อเรื่องที่ผ่านมาอย่างเรื่องต้องปรับปรุงอยู่แต่เรื่องผลงานผมมั่นใจว่า Be On Cloud แข็งแกร่งมากเพราะว่า มันมันพิสูจน์ได้จากสิ่งที่เราพยายามทำและสิ่งเหล่านี้พอเราปรับเปลี่ยนสิ่งที่เหลือได้ผมเชื่อว่า เราน่าจะเป็นองค์กรที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่หลายคนมาทำงานกับเราหรือว่ากล้ามานำเสนออะไรกับเรานี่คือภาพในอนาคตของผมหลังจากแมนสรวงนะครับแต่แปลว่าอันเนี้ยต้อง
ค่ะ
success ก่อน
เอ่อแล้วตัวดราม่าที่แบบว่าถาโถมเข้ามาศิลปินของแต่ละคนของเราในค่ายอย่างพี่ปอนเรา take action ยังไงบ้าง
จริงๆผมอะเป็นคนที่รับจบไปที่ตัวเองเยอะมากนี่ต้องถามทุกคนว่าทุกคนจะรู้ว่า ผมผมรับจบหลายครั้งเนี่ยมันมันจะเป็นดราม่าที่ เขาเอง ไม่อยากให้ไปยุ่ง
อืม
คือต้องบอกว่าอย่างเงี้ยอโปเนี่ยอโปโดนเยอะแต่อโปเป็นคนที่พูดกับผมตลอดว่าแบบไม่อยากให้ใครไปใส่ใจสิ่งเหล่านั้นเลยคือเราไม่สามารถไปห้ามคนที่มันไม่ชอบแต่เขาบอกว่าเขาเจอแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีอะ
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่สนใจเขาสนใจคนที่รักเขาเขาสนใจสิ่งที่เขาตั้งใจมันเลยทำให้ผม ยึดตามตามความคิดของเขาแล้วเรามันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบเราได้เรารอเขาเปิดใจอย่างเดียวแต่เราสามารถทำให้คนที่รักเราอะเขารักเราไปเรื่อยๆหรือว่ารักเรามากขึ้นดูแลเขาให้ดีขึ้นได้อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะโฟกัสมากกว่า
อ่า อ่า
ก็ ก็เลยไม่ตอนนี้ไม่กระทบดราม่าอะไรผมไม่รู้สึกอะไร
อ่า
ที่ผมเสียใจช่วงนั้นอะไม่ได้เพราะว่าโดนด่านะ
เออ เออ
คือต้องบอกว่าอันนี้เล่าเป็นตลกโจ๊กๆผมไม่เคยคิดว่าจะมีภาพผมออกข่าวเยอะขนาดนั้นแต่ว่าโชคดีมากที่แบบสื่อมวลชนเลือกรูปจากอินสตาแกรมที่
ฮะ เออ ที่ดีหน่อย
ผมดูดี
เออ
<laughs> แต่ว่าคนที่สะเทือนมันคือครอบครัวผมเขาก็ตกใจคนมาด่าพ่อล่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายก็ผ่านมาแล้วคืออย่างที่บอกว่าผม
เออ เออ
ผมอยู่กับตรงนี้มันเป็นมันเราเราสนิทกันมากอะเราเรารักกันมากเราเรากอดคอกันเราปลอบใจกันแล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
ค่ะ
การการปรับเปลี่ยนองค์กรจะทำให้ภาพลักษณ์ของ Be On Cloud เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับพี่ปอ
โอ้ผมมั่นใจมากเลยว่ารอบนี้ดีขึ้นแน่นอน ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่า เราเราเซตทีมใหม่เนาะเราก็ปรับเปลี่ยนหลายคนแล้วตอนนี้ทีมงานเราเยอะขึ้นเยอะคือช่วงแรกอะตอนทำ KinnPorsche ผมมีสิบสิบกว่าคนแต่ตอนนี้เราแบบโอ้โหคนมหาศาลอย่างน้อยมีผิดผิดถูกถูกมันก็ต้องถูกมากกว่าผิดวะ
เออ
ก็คือเพราะเราก็ ตอนนั้นผมก็ลังเลผมเคยพูดกับเขาว่าแบบผมอาจจะทำ KinnPorsche เรื่องนี้ผมไปแล้วนะ
อืม
แบบกลับไปใช้ชีวิตแบบอย่างที่เห็นในอินสตาแกรมทุกวันดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไปไม่ได้
เออ อืม
กับ
มันยังมันยังมีความสุขอยู่กับ
กับความรู้สึกของหลายๆคนอาจจะมองว่าการการ Be On Cloud เป็นค่ายที่เข้าถึงยากมากจะมันจะมีการปรับเปลี่ยนแบบพี่ปอ
ปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยน เราก็อย่างที่บอกแหละเรามีทีมบริหารเอ่อแฟนๆซึ่งเรามองว่าเขาเป็น part สำคัญเพราะว่าอย่างที่เล่าอย่างเงี้ย ใครจะมาทำให้ในการที่คือเราอะอยากจะเอาหนังให้แบบ คนที่อาจจะแบบไม่ได้มาดูในโรงได้ดูหรือนักเรียนอะไรเงี้ยแฟนๆไมโพส่งมาเลยหกพัน
อืม
ที่นั่งแล้วผมแบบ
เออ
เออดีใจอ่ะซึ่งคนเหล่านี้แหละเขาเขามีบุญคุณกับเราดีกว่าแล้วเขาเติบโตไปกับเราเรารู้สึกว่าเราก็ต้องโฟกัสเขาให้ดีกว่านี้ครับ
นั่นแสดงว่าในการ take action ในการดูแลศิลปินก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมงานด้วย
เออเรามีเสริมทีมงานแล้วก็ปรับ attitude ทีมงานที่มีคือผมไม่ได้มองว่าที่ผ่านมาคนที่อยู่มาก่อนผิด แต่ผมว่าบางครั้งเราเราเติบโตเร็วไปอะครับปีกว่าๆมันเร็วมันเร็วมากสำหรับค่ายที่เปิดมาด้วยจะ support เพื่อนคนนึงแล้วมันไปไกลขนาดนั้นนะระหว่างที่มันไปไกลแล้วเราทำทุกหน้าที่เราทำกันหลายหน้าที่มันมันมีจุดตรงนี้หายไปเราไม่มีเวลามานั่งคุยหรือมานั่ง
เออ
ปรับจูนกันด้วยซ้ำแต่ที่ คือช่วงที่ผ่านมาเรามีเวลาก็ต้องบอกแล้วขอบคุณดราม่าด้วยจริงๆมันทำให้เรามีเวลามานั่งคุยกันว่าเฮ้ยอะไรนะมันคืออะไรนะแล้วก็แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันก่อน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับ ครับ
รับจบนะคะวันนี้
จบไหมครับขอบคุณครับ